รู้กันไหมครับว่าบิลลี่กับแมนดี้ก็เคยได้ไปเรียนที่ Hogwarts ด้วยเหมือนกัน ในช่วงปิดเทอมที่บิลลี่กับแมนดี้ได้ถูกส่งไปเข้าค่าย โดยบิลลี่ถูกส่งไปค่ายคณิตศาสตร์ ส่วนแมนดี้ก็ถูกส่งไปค่ายสาวแสนหวาน ซึ่งพวกเขาทั้งคู่ก็รู้สึกเซ็งไปอย่างมาก ที่ต้องไปในที่ที่ตัวเองเกลียด กริมเลยจะช่วยพวกเขา โดยการพาไปที่โรงเรียนสอนเวทมนต์โทดแบทซึ่งมันก็คือโรงเรียน Hogwarts ในจักรวาลนี้นั่นเอง และพอมาถึงพวกเขาก็ต้องทำการทดสอบว่าตัวเองจะได้ไปอยู่บ้านไหน ซึ่งด้วยความที่บิลลี่ไม่มีสมองเลยถูกส่งไปยังบ้านที่ห่วยที่สุดในโรงเรียนไปพร้อมกับแมนดี้ที่ยังไม่ได้รับการทดสอบเพราะเจ้าหมึกที่คัดเลือกยังใจไม่ถึงที่จะทดสอบคนอย่างเธอทำให้พวกเขาต้องแยกจากกริมที่ได้ไปเป็นอาจารย์ในบ้านที่ตึงที่สุด และพอไปถึงบ้านของตัวเองพวกเขาก็ได้เจอกับนายเจลแพนเทอร์ ซึ่งดูๆไปแล้วเนี่ยไอหมอนี่มันก็คือตัวละครที่ลอกมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ชัดๆซึ่งทั้งสองบ้านก็เป็นคู่อริกันมาอย่างช้านาน และเพื่อให้บ้านของตัวเองชนะแมนดี้เลยแอบไปสลับส่วนผสมในการปรุงยาของกริมจนเปลี่ยนให้คนแถวนั้นกลายเป็นสัตว์ซึ่งแมนดี้ก็ยังไม่หยุดแค่นั้นเธอได้ส่งมังกรเข้าไปทำลายคฤหาสน์ของคณบดีโทดแบทแล้วใส่ร้ายว่าเป็นฝีมือบ้านของกริมแต่บางนายเจลมันก็ทำตัวเป็นเพื่อนบ้านเคลมว่าตัวเองเป็นคนคิดแผนทั้งหมดขึ้นมาซะอย่างนั้นและด้วยชัยชนะในครั้งนี้พวกเขาจึงได้ฉลองกันซึ่งบางนายเจลมันก็อย่างหน้าด้านโม้ถึงความสำเร็จในครั้งนี้ให้แมนดี้ฟังแต่ตอนนั้นคณบดีโทดแบทก็มาที่นี่พอดีแมนดี้จึงหลอกให้นายเจลโม้ถึงแผนการทั้งหมดจนทำให้มันเกมในที่สุดเลยต้องจับมาลงโทษโดยการประลองกับเจ้ายักษ์ไซคอบซึ่งถ้าดูจากสภาพแล้วบักนายเจลมันก็น่าจะเละอย่างแน่นอน